ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหา Channel สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของพระธาตุดำมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ธาตุดำเป็นพระธาตุที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองเวียงจันทน์ ซึ่งได้สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อศตวรรษที่ สิบหก ซึ่งชาวลาวมีความเชื่อว่าใต้พระธาตุมีพญานาคเจ็ดเศียรอาศัยอยู่ ทำหน้าที่พิทักษ์รักษาชาวเมืองเวียงจันทน์ และราชอาณาจักรลาว จากกองทัพของสยาม ในสมัยของพระเจ้าอนุวงศ์ โดยได้กล่าวไว้ว่า กองทัพสยามได้สร้างพระธาตุหรือเจดีย์แห่งนี้เอาไว้เพื่อปิดทางออกของพญานาค เพราะเหตุนี้เอง ทางการลาวจึงไม่มีการจัดงานเฉลิมฉลอง ไม่สักการะบูชา และไม่มีการบูรณะเหมือนพระธาตุอื่นๆในลาว และประชาชนลาว มีความเชื่อว่า ถ้าใครทำลายหรือถอนก็จะมีอันเป็นไป จึงไม่มีใครกล้าแตะต้องและรื้อถอน จึงปล่อยให้สถานที่แห่งนี้รกร้างตามกาลเวลาจนถึงปัจจุบัน อีกด้านหนึ่งของหมอลักษณ์เลขานิเทศ หรือหมอลักษณ์ฟันธง ได้เดินทางไปยังสปป.ลาว และได้เปิดเผยว่า ในบันทึกรอยบุญตามรอยพญานาคราช พระธาตุดำในนครหลวงเวียงจันทน์ เป็นหนึ่งในช่องทางสู่เมืองบาดาล ตามตำนานที่เล่าขานกันมา ดังนั้นหมอลักษณ์จึงได้เดินทางไปยังนครหลวงเวียงจันทน์ ได้นิมนต์พระจากวัดศรีสะเกษทอดผ้าไตรถวาย สวดมนต์ แผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศล พร้อมทั้งอธิษฐานขอพร จากพญานาคราชที่สถิตอยู่ณที่แห่งนั้น เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที โดย เฟซบุ๊ก หมอลักษณ์ฟันธงเลขานิเทศ ได้โพสต์ว่าพระธาตุดำ กลางเมืองเวียงจันทน์ สถานสถิตแห่งปู่นาคราชผู้มีฤทธิ์ว่า ผมฝันเห็นเรื่องราวมากมาย จึงถามหาจากคุณโชค บุตรบุญธรรม คุณอรัญญา ขับรถนำผมเดินทางไปไหว้พระ ทำบุญ ในนครหลวงเวียงจันทน์หลายปี ถึงพระธาตุสีดำรกร้างกลางเมืองเวียงจันทน์ตามที่ฝันเห็น และก็มีอยู่จริง ผมจึงได้นิมนต์พระจากวัดศรีสะเกษถวายผ้าไตร สวดมนต์ แผ่เมตตา จากนั้นเป็นต้นมาถึงปัจจุบัน มีคณะสายบุญพญานาคราช เดินทางไปสักการะไม่ขาดสาย ขอแรงอธิษฐาน นับแต่เปิดองค์พระธาตุดำ ให้สายบุญพญานาคราชไปบูชาสักการะ ขอเทพยดา พญานาคทั้งหลาย ในนครหลวงเวียงจันทน์ได้โปรดร่วมอนุโมทนาสาธุ และได้ดลจิตดลใจให้สายบุญพญานาคราช ทั้งชาวไทยชาวลาว ได้มีโอกาสร่วมในบุญใหญ่ครั้งนั้น ในวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ ณ วัดคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีด้วยเทอญ ตำนานความเป็นมาและชื่อเรียกของพระธาตุดำ ในเมื่อก่อนพระธาตุดำ หุ้มด้วยทอง และถูกลอกออกในสมัยสงคราม ที่สยามเข้ายึดครองเมืองเวียงจันทน์ เรียกว่าพระธาตุดำ เป็นระยะเวลาหลายสิบปี จึงกลายเป็นสีดำถึงทุกวันนี้ ไม่ได้รับการบูรณะและพัฒนา คนลาวอีกส่วนที่กลับจากประเทศไทย เพื่อสร้างเวียงจันทน์ก็ไม่มีการบูรณะและพัฒนาแต่อย่างใด เพราะเป็นที่ดินของฝรั่งเศส และต่อมาฝรั่งเศสได้ขายที่ให้แก่สถานทูตอเมริกา แต่คนลาวในสมัยนั้นเรียกร้องไม่ให้ฝรั่งเศสขายที่ดินในส่วนของพระธาตุดำให้แก่อเมริกา เป็นระยะเวลาหลายร้อยปี ที่พระธาตุแห่งนี้ มิได้ทำการบันทึกเกี่ยวกับพระธาตุดำนี้ไว้ และเวลาต่อมาชาวบ้านแถบนั้นเห็นว่าพระธาตุมีสีดำ จึงเรียกพระธาตุนั้นว่าธาตุดำ หรือพระธาตุดำแต่นั้นมา ความจริงแล้วพระธาตุดำ และบริเวณโดยรอบนับจากถนนล้านช้าง ถนนเชษฐา สถานีตำรวจ ธาตุดำ และสถานทูตอเมริกา ล้วนแล้วแต่เป็นพื้นที่ของวัดพระราชนัดดา ที่พระเจ้าชัยเชษฐาธิราช สร้างเพื่ออุทิศให้แก่หลานสาวของพระองค์ จากการสังเกตเราจะพบว่า วัดส่วนมากจะสร้างอุโบสถไว้ด้านข้าง หรือไม่ก็ด้านหลังของวัด เพราะฉะนั้นประชาชนชาวลาวจึงไม่สร้างบ้าน หรืออาคาร ทับหรือหันหน้าไปทางทิศทางเดียวกับอุโบสถ เพราะอุโบสถส่วนมากจะหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก เช่นเดียวกับวัดเชียงยืน วัดองค์ตื้อ วัดอินแปง และวัดมีชัย พระธาตุดำตั้งอยู่บริเวณ วงเวียน ไม่ปรากฏหลักฐานการสร้างที่แน่ชัด เดิมพระธาตุหุ้มด้วยทอง แต่ถูกลอกออกในสมัยสงครามที่สยามเข้ายึดเมืองเวียงจันทน์ จึงเรียกกันว่าธาตุดำ ตามตำนานเล่าว่าบริเวณธาตุดำเป็นทางเข้าออกเมืองบาดาลที่พญานาคเจ็ดเศียรมาช่วยเหลือชาวเมืองในสมัยที่ทำสงครามกับกองทัพสยาม ธาตุดำเป็นเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยม ขนาดใหญ่ องค์เดียวในเวียงจันทน์ สันนิษฐานว่าจะมีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม รูปแบบเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยม ส่วนใหญ่จะเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก เจดีย์รูปแบบนี้คล้ายกับเจดีย์ที่มีฐานแปดเหลี่ยมในศิลปะอยุธยาและล้านนาที่นิยมสร้างก่อน แต่เนื่องจากเจดีย์ทั้งสองศิลปะนิยมทำเฉพาะส่วนฐานให้เป็นแปดเหลี่ยม ส่วนองค์ระฆังยังคงเป็นทรงกลมอยู่ ดังนั้นเจดีย์แปดเหลี่ยมในล้านช้าง เชื่อว่าช่างล้านช้างน่าจะคิดสร้างขึ้น โดยสันนิษฐานว่าอาจพัฒนาสืบต่อมาจากเจดีย์ทรงระฆังสี่เหลี่ยม เพราะลักษณะรูปทรงระฆังเหมือนกัน แต่มีการลบมุมให้เป็นเหลี่ยมหลายเหลี่ยม จนองค์ระฆังกลายเป็นทรงพุ่มคล้ายดอกบัว ปัจจุบันพระธาตุดำเป็นสถานที่เก่าแก่ที่ยังคงสภาพเดิม และหลีกเลี่ยงการถูกทำลายจากการยึดครองของกองทัพสยามในศตวรรษที่ สิบหก และเป็นสวนสาธารณะที่ตั้งตระหง่านอยู่ในกลางเมืองเวียงจันทน์ ซึ่งตัวพระธาตุยังคงเอกลักษณ์และลวดลายดังเดิมเอาไว้จนถึงทุกวันนี้